ปลูกปาล์มอีก 4 ไร่พี่น้อง ลงไปแล้วละบางส่วน ปลูกไปแล้วบางส่วนเหลือ
นู่น
เหลือ
น้ามาเอาอีก
เหลือประมาณ 40 ต้น ไม่เข้าไปร่องกลางสวนยางพาราเลยเหรอปะ
นู่นไปทางโน้น
ไปทางไหน ไปทางไหน <laughs> เลาะไปทางนี้เหรอ
ริมสระนู่น
อ๋อ ไปริมสระน้ำพี่น้อง นี่สวนยางพารา ไฮ่นี่ อันที่นาอีพ่ออีแม่นี่คือ ออกจากอันนี้มาก็คือ ข้ามถนนมาก็แม่นเลยพี่น้อง อันนั้นหมู่บ้าน ไถไปนั่นเห็นเฮือนกับของ ข้ามออกมาก็สิเป็นถนน พอถนนมาก็ข้ามถนนมาก็สิเป็น ที่อีพ่อลาวแบ่งให้ลูกสี่คนเนาะ นี่สิเป็นสวนยางพารา ทั้งหมดนี่เป็นเนื้อที่ 50 ไร่ เนื้อที่ 50 ไร่นะคะ แบ่งกันสี่คนพี่น้อง แบ่งกันสี่คนพี่น้อง ว่าจริงๆ แล้วเขาก็มีพี่น้องแปดคนแหละ แต่ว่าอันอีกสี่คนอยู่ฝั่งอำเภอเขื่องในเนาะ โอ้ย ลืมกระติกน้ำ เดี๋ยวพี่น้องย่างกลับไปเอากระติกน้ำก่อน ให้เบิ่ง สวนยางพารานี่บ่ได้มีตั้งแต่อันยางพาราเด้พี่น้อง มีหนึ่งยางพารา สองหน่อไม้ สามผักกูด สี่สละอินโด สวนคูณสี่ เซเว่นบ้านฮักนะอีสาน จิไปปลูกปาล์มต่อ ให้มันแล้ว ยามมื้อเช้าปลูกปาล์มน้อย ยามคะแลงมาก็ว่า แทงปาล์มใหญ่ 40 ต้นก็คราวเดียว สามสี่คน จ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหล้วเนาะจ้า